เพราะรองเท้าพระเจ้าพากันติดลมหมด
เฮ้ย เฮ้ย ฮึบ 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 เรียบร้อย หุย ดาราสาวท่านหนึ่ง
มาแดดจัดๆแล้วมัน
สวยเลยทีนี้นะ
ว่าภาพรองแคลเซียมโบรอนแบบนี้ได้ใช้ มันจะรู้ลักษณะ ลักษณะทรงลูกมันดีนะ มันดีมันจะใบเลยนะ แต่ถ้า ทรงลูกไม่ดี ใบมันก็จะไม่ค่อยดี นะครับเราดูไปเรื่อยๆก็ได้ อันนี้ ติดปลายแล้ว ติดปลายธาตุอาหารมันจะไม่พอมาเลี้ยง
มาไก่มันตรงหมอด
มันก็จะไปได้ลูกนั้นอย่างเงี้ยครับมันจะเป็น
ไปสวีทกันด้วยอัพไลน์ สวีทกันดูแล้วเร็วๆมาจะได้คอมแบบ
จะได้กินหน่วยครับเนี่ย ว่า เอาลูกที่เรากินไม่กินครบหรือยัง มวนน้ำเด้ผมมวนนี่
นี่ดาราสาวป้านงามอีหลี
แตงโมหรือคนคะ
แต่คนคนคน
มันแดดมันบ่ออก
เออพี่ชี่น่ารักอ่ะ
ให้น้ำเราให้น้ำไปก็รากเน่ารู้ตัวต้นก็เหี่ยวทั้งที่มีน้ำเพราะปากใบมันปิดสภาวะที่ร้อนจัดเมื่อกี้เดือนเมษา ทำไมให้น้ำแล้วยังเหี่ยว เนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าใช้กลุ่มพวกนี้ภาวะเครียดของพืชก็จะน้อยลงแคลเซียมโบรอนที่ดีจะไปควบคุมการปิดเปิดปากใบ ก็จะลดอาการเหี่ยวได้ดีขึ้น แคลเซียมโบรอนมันจะลำเลียงมาปึ๊บมันเลี้ยงใบนี้ให้อิ่มก่อนนะมันถึงจะขึ้นมาใบนี้ ถึงจะขึ้นมาใบนี้กว่าจะมาถึงดอกมันมักขาดที่ดอก ดอกดาวเรืองที่ขาดก็จะเป็นกลีบดอกดำ เปื่อยง่ายยุ่ยง่าย ลักษณะเหมือนเชื้อราลง นั่นคือขาดที่ตรงนี้ พวกนี้มันก่อนลมถึงนี้หน่อยเนาะ